Welcome to English House ผมนายสุรศักดิ์ศรีภักดี สำหรับรายการ English House วันนี้ จะมีเกร็ดความรู้ภาษาอังกฤษพื้นฐาน ที่เรามักจะเจอกันในชีวิตประจำวัน เรื่องอะไรไปติดตามชมกันได้เลยครับ อาจารย์มุกครับ ถ้าผมจะบอกเพื่อนว่าผมตื่นเต้นมากๆเลย แต่ไม่อยากใช้ประโยคคำว่า I am excited อาจารย์มุกพอจะมีประโยคภาษาอังกฤษแบบอื่นแนะนำไหมครับ
มีสิปอน ประโยคภาษาอังกฤษที่มีความหมายว่าฉันตื่นเต้นมากๆเลยเนี่ยนะ มีหลายแบบให้ปอนเลือกมากเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างแรก I can't wait for it. I can't wait for it. ตัวอย่างที่สอง I am thrilled. I am thrilled. และตัวอย่างสุดท้าย I am very worked up about it. I am very worked up about it.
แล้วถ้าผมจะบอกว่าผมตื่นเต้นมากๆเลยที่พรุ่งนี้ผมมีสอบ ผมก็ต้องพูดว่า I am very worked up about tomorrow's exam แบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูก ถูกต้อง เก่งมาก
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกร็ดความรู้ในวันนี้ ผมหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังฝึกพูดภาษาอังกฤษกันอยู่นะครับ และสำหรับ อี พี หน้ารายการ English House จะมีการนำเสนอเกร็ดความรู้เรื่องอะไร อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ